ประวัติและผลงานของผู้ถ่ายทอดลายเดี่ยว นายทองใส ทับถนน นายทองใส ทับถนน บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ได้เรียนรู้ศิลปะการแสดงดนตรีพื้นบ้าน กับครูบุญชู โนนแก้ว แห่งบ้านโนนสัง อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ มือพิณศิลปินพื้นบ้านผู้พิการทางสายตา ประวัติการสร้างสรรค์ผลงาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับการคัดเลือกให้เป็นศิลปินดีเด่น สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีอีสาน จากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ กระทรวงศึกษาธิการ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับการประกาศเกียรติคุณ ผู้ให้การสนับสนุนกิจกรรม วัฒนธรรมดีเด่น จากสำนักพัฒนาการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เขตการศึกษาสิบ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับการคัดเลือกให้เป็นครูภูมิปัญญาไทย รุ่นที่สอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับปริญญาศิลปศาสตร์ มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ผลงานที่มีชื่อเสียง และได้รับการยอมรับ เป็นผู้ประพันธ์ลายเดี่ยวดนตรีพื้นบ้าน ที่มีทำนองไพเราะ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่น เดี่ยวพิณลายปู่ป๋าหลาน ลายสร้อย ลายลำเพลินเปิดฉาก ลายภูไทยประยุกต์ และลายเดี่ยวพิณอื่นๆอีกมากมาย ศิลปนิพนธ์แนวอนุรักษ์ เรื่อง การเดี่ยวพิณ ลายปู่ป๋าหลาน กรณีศึกษา อาจารย์ทองใส ทับถนน ผู้ถ่ายทอดลายเดี่ยว อาจารย์ทองใส ทับถนน อาจารย์ที่ปรึกษา
อาจารย์สุรศักดิ์ ปะวะภูสโก
อาจารย์ชนิดนันท์ ชัยสิทธิ์ ผู้วิจัย นายพิชิต มูลเหลา ลายปู่ป๋าหลาน เป็นเรื่องราวในอดีต ซึ่งมีปู่กับหลาน เดินเร่ขายของไปตามจังหวัดต่างๆ จนมาถึงจังหวัดร้อยเอ็ด ได้เดินเข้าไปในทุ่งกุลาร้องไห้ จึงเกิดอาการเหนื่อย กระหายน้ำ จึงให้หลานไปหาน้ำ ด้วยความกว้างใหญ่ของทุ่งกุลา และประกอบด้วยอากาศร้อน จึงทำให้หลานเป็นลมเสียชีวิต ด้วยเหตุที่หลานไปนาน ปู่จึงตัดสินใจออกตามหาหลาน ในขณะที่ร่างกายอ่อนล้า จึงทำให้ปู่เป็นลมเสียชีวิต ก่อนที่จะเจอหลาน พอชาวบ้านไปเจอปู่กับหลานเสียชีวิต ห่างกันหลายร้อยเมตร จึงทำให้ชาวบ้านคิดไปต่างๆนานา ว่าปู่ป๋าหลาน หรือปู่ทิ้งหลาน ลายปู่ป๋าหลานเป็นลายดัดแปลงจากธรรมชาติ โดยอาจารย์ทองใสทับถนน ได้ประพันธ์ลายปู่ป๋าหลานขึ้นมาจากการไปเลี้ยงวัว และขณะเลี้ยงวัว ได้ยินเสียงรถไฟวิ่งผ่าน จึงได้คิดทำนองลายจากเสียงรถไฟที่กำลังแล่น ลายปู่ป๋าหลานจึงมีทำนองที่เร็วเหมือนรถไฟกำลังแล่นอยู่บนราง หมายถึงการเดินทางของปู่กับหลาน มีทำนองอ่านหนังสือ หมายถึงการพูดคุยถกเถียงกัน ระหว่างปู่กับหลาน และมีทำนองเต้ยสามจังหวะในช่วงสุดท้าย รูปแบบการบรรเลง เป็นการบรรเลงพิณลายปู่ป๋าหลาน แบ่งออกเป็นสี่ทำนองหลักคือ หนึ่ง ท่อนเกริ่น สอง ท่อนเดินลาย สาม ท่อนอ่านหนังสือ สี่ ท่อนเต้ยสามจังหวะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาประวัติและผลงาน อาจารย์ทองใสทับถนน สอง เพื่อศึกษาการเดี่ยวพิณลายปู่ป๋าหลาน